สวัสดีค่ะนุ่นนะคะ ในยุคนี้นะคะ สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยสำหรับคนเรา เพราะเราต้องเผชิญทั้งไวรัสโควิด แบคทีเรีย มลพิษต่างๆนะคะ ทั้งจากภายนอกและก็ในบ้านเลยค่ะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าใน 1 วันเราหายใจเอาอากาศเข้าไปมากถึง 11,000 ลิตรนะคะ ซึ่งเป็นปริมาณที่เยอะมากๆเลย และถ้าเพื่อนๆเนี่ยหายใจเอาอากาศที่มันไม่บริสุทธิ์เข้าไปนะคะ รับรองว่าส่งผลเสียกับร่างกายแน่นอนค่ะ อย่างที่บ้านนุ่นนะคะ ก็คือมีผู้สูงอายุอยู่ด้วยก็คือคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ และครอบครัวของนุ่นเนี่ยก็เป็นภูมิแพ้อากาศกันทั้งบ้านเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ อากาศที่อยู่ภายในบ้านนุ่นเนี่ยต้องสะอาดและก็บริสุทธิ์ที่สุดค่ะ ตัวช่วยดีๆนะคะ ที่จะมาทำให้อากาศภายในบ้านของเราสะอาดและก็บริสุทธิ์นั่นก็คือเครื่องฟอกอากาศนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังลังเลกำลังคิดว่าจะตัดสินใจซื้อเครื่องฟอกอากาศยี่ห้อไหนดี วันนี้นุ่นมีมาแนะนำค่ะ นี่ก็คือเครื่องฟอกอากาศ Philips รุ่น AC1715 ดีไซน์ของเขาคือที่สุด เขาได้รับรางวัลการออกแบบ Red Dot Design Award ปี 2022 และรางวัล IF Design Award ปี 2022 ด้วยค่ะ ตัวเครื่องของเขาเป็นแบบมินิมอลนะคะ เข้ากับบ้านทุกสไตล์เลย และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่นุ่นชอบมากๆเลย คือเขาสามารถสั่งการผ่านมือถือได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Clean Home Plus จากนั้นก็ทำการเลือกอุปกรณ์ค่ะ จากนั้นเราก็ทำตามขั้นตอนที่แอปพลิเคชันแนะนำได้เลยนะคะ สะดวกง่ายๆไม่ยุ่งยากค่ะ เมื่อทำตามขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถสั่งการผ่านมือถือได้แล้วค่ะ ทีนี้เราก็สามารถเปิดปิดเครื่องได้ทุกที่ทุกเวลาเลย ก่อนเข้าบ้านมานะคะ เราก็อาจจะเปิดเครื่องทิ้งไว้ เมื่อเวลาที่เรากลับเข้าบ้านมาแล้วนะคะ อากาศภายในบ้านก็จะสะอาดเลย หรือบางทีเนี่ยอย่างคุณพ่อคุณแม่นะคะ เขาอาจจะลืมเปิดหรือลืมปิดเครื่องด้วยความที่เขาก็อายุเยอะแล้วเนาะ เราก็สามารถทำการสั่งผ่านมือถือของเราได้เลย นอกจากนั้นเรายังสามารถดูสถานะฟิลเตอร์ได้ด้วยนะคะ ว่าสมควรเปลี่ยนเมื่อไหร่หรือถึงเวลาเปลี่ยนหรือยัง มาค่ะ เดี๋ยวเราจะลองทดลองใช้กันดูนะคะ ว่าเขาจะสามารถฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ได้ภายใน 10 นาทีจริงหรือเปล่า นอกเหนือจากเรื่องความสวยงามของตัวเครื่องแล้ว การทำงานของเขาก็คือเลิศไม่แพ้กัน เพราะเขาสามารถกรอง PM 2.5 ไวรัส สารก่อภูมิแพ้ต่างๆ ได้ถึง 0.03 ไมครอน ซึ่งเล็กกว่า PM 2.5 ถึง 800 เท่า นอกจากนั้นนะคะยังผ่านการทดสอบกับไลฟ์ไวรัส ว่าสามารถกำจัดเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ไวรัส H1N1 และแบคทีเรียได้ถึง 99.9% นอกจากนั้นยังกำจัดพวกสารก่อภูมิแพ้จากสัตว์ ไรฝุ่น เกสรดอกไม้ เชื้อราได้ถึง 99% ผ่านการทดสอบโดยสถาบันระดับโลกเลยนะคะ เจ้าตัวเครื่องนี้สามารถกรองอากาศให้สะอาดได้ภายใน 10 นาทีสำหรับห้องที่ขนาดไม่เกิน 78 ตารางเมตรนะคะ อย่างที่เห็นเลยนะคะว่าห้องของนุ่นเนี่ยก่อนที่เราจะทำการกรองอากาศเครื่องขึ้นค่าเป็นสีแดงเลยค่ะ แต่ผ่านไปยังไม่ถึง 10 นาทีก็คืนค่าเป็นสีฟ้านั่นก็หมายถึงว่าอากาศภายในห้องสะอาดแล้วค่ะ
การเปลี่ยนแผ่นกรองก็ทำได้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เพียงแค่ถอดฝาปิดหลังเครื่องออกนะคะ จากนั้นเราก็ดึงแผ่นกรองออกจากตัวเครื่องค่ะ ตัวฟิลเตอร์ตัวนี้นะคะ เราสามารถทำความสะอาดได้ด้วยเครื่องดูดฝุ่นค่ะ เมื่อเราทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถใส่กลับเข้าไปในเครื่องได้เลยค่ะ เมื่อเราใส่แผ่นกรองกลับเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการเปิดเครื่องค่ะ แตะที่ปุ่มรูปไฟนะคะ แล้วก็รูปปุ่ม 3 จุดตรงนี้นะคะ ค้างไว้ 3 วินาที เป็นการรีเซ็ตการทำความสะอาดแผ่นกรองค่ะ
ทีนี้เราก็มั่นใจได้แล้วนะคะว่าอากาศภายในบ้านของเราเนี่ยสะอาดและก็บริสุทธิ์ดีต่อทุกคนในครอบครัวของเราค่ะสำหรับใครนะคะที่มีผู้สูงอายุหรือว่าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไว้ในบ้านนะคะ ก็แนะนำนะคะว่าควรมีติดบ้านค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวนุ่นจะขึ้นช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ด้านนี้เลย สำหรับวันนี้นุ่นลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย